สวัสดีครับเรื่องราวในพม่านะครับถ้าเรามองจากความเป็นจริงมันสะท้อนอะไรออกมาได้หลายอย่างนะครับการโหยหาเสรีภาพที่ต้องยอมสู้แม้ต้องเสียชีวิตนั่นก็แสดงว่าคนที่อยู่ในสภาพพม่าไม่ได้ต้องการให้ทหารมาปกครองแล้วนะครับแม้ว่าทหารจะพร่ำบอกว่าจะให้สิทธิ์จะพัฒนาประเทศพัฒนาความเป็นอยู่แต่แน่นอนว่าผลงานที่ผ่านมาของทหารพม่าไม่เป็นที่ยอมรับของคนส่วนมากในประเทศนะครับถึงแม้ว่าสภาพพม่าจะดูไม่พัฒนามากนักแต่ว่าการศึกษาของคนที่อยู่ในสภาพถือว่าไม่ธรรมดามีมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงหลายแห่งอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีพื้นฐานการศึกษามาจากในช่วงที่เป็นอาณานิคมของอังกฤษนะครับถ้าในวันนั้นพม่าต่อยอดได้ไปถูกทางพม่าอาจเจริญเทียบเท่ากับฮ่องกงที่อังกฤษเคยปกครองเหมือนกันนะครับและพม่าอาจเจริญกว่าด้วยซ้ำด้วยทรัพยากรที่มีในมากมายอดีตเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับมองไปข้างหน้านั่นคือสิ่งที่คนในสหภาพพม่านี้ต้องการและการที่จะพัฒนาได้ต้องเอาระบอบทหารกินรวบประเทศโดยใช้อำนาจนี้ออกไปซึ่งถ้าระบอบทหารยังอยู่ไม่มีทางพัฒนาได้นะครับคนในพม่ารู้ซึ้งแล้วว่าระบอบทหารไม่ได้ทำให้ประเทศนี้เจริญรู้ซึ้งไม่รู้จะซึ้งอย่างไรแล้วนะครับการที่แอดมินพูดว่าสหภาพพม่าไม่พูดว่าสหภาพ myanmar เพราะว่าแอดมินมองว่า myanmar มันปลอมนะครับมันเป็นคำที่ประดิษฐ์ขึ้นโดยรัฐบาลทหารของพม่าเพราะความเป็นจริงทหารพม่าไม่ได้ให้ค่ากลุ่มชาติพันธุ์อะไรมากนัก หลังจากทหารพม่ายึดอำนาจครั้งล่าสุดในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับก็มีการประท้วงทั่วสหภาพและที่สำคัญก็คือการใช้กำลังแน่นอนว่าในสหภาพพม่าก็มีกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์อยู่มากมายนะครับแต่ว่ากลุ่มที่ลุกขึ้นสู้กับทหารพม่ากลุ่มแรกและตอนนี้ก็ยังสู้อยู่ก็คือกองทัพเอกราชกชินนะครับหรือว่า KIA ก็มาจากกชิน Independence Army ซึ่งก็เป็นกองกำลังขององค์กรทางการเมืองของรัฐกชินนะครับหรือว่า เค ไอ โอ ก็มาจากกชิน Independence Organization ซึ่งประกาศปกป้องประชาชนและก็ต้องการขับไล่ทหารพม่าออกจากพื้นที่นะครับซึ่งก็น่าสนใจจุดยืนของ KIA ช่วงนี้เราจะเห็นว่ามีการก่อตั้งกองกำลังขึ้นมาใหม่หลายกลุ่มในพม่านะครับจากเดิมก็มีเยอะอยู่แล้วเนี่ยก็เป็นเพราะว่าบางรัฐกองกำลังของรัฐเนี่ยเลือกอยู่ข้างทหารพม่านะครับประชาชนเลยคิดจัดตั้งกองกำลังขึ้นมาเอง ส่วนกองกำลังชาติพันธุ์ที่สู้กับพม่าอยู่ในตอนนี้ก็จะมีแค่สองกลุ่มใหญ่นะครับก็คือ เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ ของกะเหรี่ยงกับ เค ไอ โอ KIA ของกะชินเท่านั้นนอกนั้นเป็นมิตรกับพม่าหรือไม่ก็สงวนท่าทีนะครับส่วน KIA จัดหนักกับพม่าอย่างน่ายกย่องทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้นำด้วยว่ามีแนวทางอย่างไรนะครับกล้าหาญแค่ไหนสายป่านยาวไหม วันนี้แอดมินจะพาไปรู้จักผู้นำกองทัพเอกราชกชินนะครับผู้ที่กล้าหาญเปิดแลกกับกองทัพพม่าของมินอองไลจะทำแบบนี้ได้ต้องกล้าขนาดไหนและที่สำคัญเนี่ยมันต้องได้ใจทหารของตัวเองด้วยนะครับซัมลุดกันเมานี่คือชื่อของผู้นำกชินอันนี้ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับแอดมินพยายามหาสำเนียงท้องถิ่นแต่หาไม่เจอส่วนยศในข้อมูลลงไว้เป็นพลจัตวานะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยไม่แน่ใจว่าได้เลื่อนยศหรือยังแอดมินจะเรียกว่านายพลกันเมาแล้วกันนะครับนายพลกันมาวเป็นผู้นำที่อายุน้อยที่สุดของ เค ไอ โอ ในปี สองพันสิบสาม นะครับหรือว่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายพลกันมาวนี่เป็นตัวแทนในการเจรจาสันติภาพกับพม่านะครับที่เมืองมิจินาด้วยความที่เป็นคนมีไหวพริบดีความรู้ดีโดยนายพลกันมาวเนี่ยจบการศึกษามาจากมหาวิทยาลัยมันทะเลนะครับการเจรจาของนายพลกันมาวได้ผลทำให้การสู้รบระหว่างกองทัพกชินกับพม่าในลดลงไปนะครับหลังจากนั้นชื่อเสียงของนายพลกันมาวก็เป็นที่ยกย่องในรัฐกชินหลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับนายพลกันมาวก็เป็นตัวแทนของรัฐกชินเนี่ยเข้าร่วมการประชุมสันติภาพแห่งสหภาพของรัฐบาลขององซานซูจีแต่ก็อย่างที่เรารู้นะครับการเจรจาไม่คืบหน้าเราต้องเข้าใจว่าองซานซูจีก็ไม่ได้มีอำนาจมากนักทหารก็ยังมีอำนาจอยู่ในสภานะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะครับกลุ่มชาติพันธุ์ก็รู้ก็เลยไม่มีใครยอมวางอาวุธแม้จะมีบางกลุ่มเนี่ยลงนามหยุดยิงกับพม่านะครับอย่างสภากอบกู้รัฐฉานแล้วก็สหภาพกะเหรี่ยงแต่ว่ารัฐกชินไม่ได้ลงนามนะครับ KIA หรือว่ากองทัพเอกราชกชินก็อยู่ในกลุ่มก๊วนเดียวกับ uwsa สรัฐว้านะครับ เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ กองทัพโกกั้ง เอ็น ดี เอ เอ กองทัพเมืองลา เอส เอส พี พี เอส เอส เอ พรรคก้าวหน้ารัฐฉานหรือว่ารัฐฉานเหนือนะครับ ที เอ็น แอล เอ กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอางแล้วก็ เอ เอ กองทัพอารากันนะครับซึ่งไม่ได้ลงนามหยุดยิงทั่วประเทศกับพม่าหรือว่า เอ็น ซี เอ เอ็น ซี เอ ก็มาจาก Nationwide Ceasefire Agreement โดยพม่าสัญญาว่าถ้าลงนามจะมีสันติภาพอย่างถาวรนะครับแน่นอนว่าไม่มีใครเชื่อแต่ก็มีคนลงนามวัดใจนะครับการให้สัมภาษณ์ของนายพลกันมาวว้าแล้วก็เมืองลาไม่ได้ลงนาม เอ็น ซี เอ นะครับเพราะว่าได้ลงนามหยุดยิงกับพม่าแบบทวิภาคีเป็นเวลาถึงสามสิบปีแล้วไม่จำเป็นต้องลงนาม เอ็น ซี เอ รัฐกชินโกกั้งกองทัพอารักันปะหล่องหรือว่าตะอางเนี่ยต้องการลงนามแบบทวิภาคีมีสิทธิบริหารพื้นที่เองเหมือนกับว้าแล้วก็เมืองลานะครับแต่ว่าพม่านี่ไม่ยอมแน่นอนว่าสายสัมพันธ์ระหว่างรัฐกชินโกกั้งว้าแล้วก็เมืองลารวมถึงจีนนี่แนบแน่นนะครับเป็นเหตุให้กองทัพกชินเนี่ยรบหนักกับพม่าการเดินเกมก็เป็นไปอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะไม่ได้เอกราชแต่ถ้ารัฐกชินได้สิทธิ์เหมือนกับว้าแล้วก็เมืองลาสักสามสิบปีแล้วนะครับจะทำให้รัฐกชินพัฒนาขึ้นมาเป็นอย่างมากหลังจากสามสิบปีค่อยว่ากันอีกทีนะครับ